มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกินเย็นตาโฟร้อนๆนะครับอากาศร้อนๆกินเย็นตาโฟร้อนๆครับทุกคน น้ำซุปอร่อยมากรอบที่แล้วกินแบบไม่ปรุงแต่วันนี้จะมาปรุงรสหน่อย คือไม่ปรุงก็อร่อยแล้วอะ ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วทุกคน แต่ผมเป็นคนกินรสจัด โอ้ไม่เหมือนหน้าตาเลยเนาะ พริกผง น้ำส้มน้ำส้ม มีน้ำแดงจะกินน้ำส้ม2 ช้อน3 ช้อนเปรี้ยวเผ็ด ว่าจะไม่ใส่น้ำตาล พยายามจะไม่กินน้ำตาลอดไม่ได้อ่ะสักช้อนหนึ่งพอปกติใส่3 ช้อนนะ อ่ะ <laughs> มาทุกคนโอ้อากาศร้อน หน้านี้มะม่วงสุกเนาะ ชอบกินเส้นเล็กนะครับทุกวันนี้เมื่อก่อนนี้กินเส้นใหญ่ ผมก็ถือกล้องล่อนไปล่อนมานะครับผม พี่สาวลวกเส้นไว้ให้พอดีปิดร้านนะครับวันนี้ มาปิดร้านขอบคุณลูกค้าที่เข้ามานะครับทุกคนขอให้ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงนะครับผม เฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปเกี๊ยวทอด ครับ ลูกค้าที่มาบอกว่าอร่อยทุกอย่างอันนี้เราไม่ได้พูดเองนะต้องขอบคุณลูกค้าด้วย สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆทุกคนเลยนะ <laughs> FC พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดใครมาเที่ยวเขื่อนป่าสัก ปักหมุดมาที่ ร้านกาแฟคลาสสิกชิลนะครับอยู่เยื้องกันประมาณ500 เมตร นะครับอยู่เยื้องกับร้านผมประมาณ500 เมตร ร้านกาแฟคลาสสิกชิล พี่สาวทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะครับก๋วยเตี๋ยวบ้านๆแต่อร่อยมาก ธรรมดา40พิเศษ50เกาเหลา50พิเศษ60ให้เยอะมาก น้ำซุปอร่อยจริง ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่1ถ้าซื้อใบเดียวก็ได้6ล้านซื้อ2ใบก็ได้12ล้านไปเลย ใครกดไลค์กดแชร์ให้แล้วมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านด้วย ขอให้ถูกรางวัลที่1 2ใบ12ล้าน โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะโทรมาหาผมก็ได้092 614 3542โทรบ่อยๆนะ บางทีผมงานยุ่งมากเลย ทำกินทำขายทำสวนน้อยๆร้อยอย่าง เดี๋ยวจบคลิปก่อนแค่นี้แหละเอา4 นาทีพอทุกคน เดี๋ยวกินต่อก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาว โชคดีครับสวัสดีครับ